ครูแน็กใช้อันนี้อัดค่ะอาจารย์นี่ CANVA นะคะ ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกเยอะเลย มีด้านบน มีงานนำเสนอกำหนดขนาดเองได้นะคะ มีแบบให้เราเลือกเยอะมากนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ การลงทะเบียน เห็นไหมคะ มันสมัครเป็น for education ได้ด้วย นะคะแน็กก็จะเลือกเป็นงานนำเสนอแล้วกัน ฟึบ นะคะ แต่อย่าคิดว่างานนำเสนอใส่วิดีโอได้ไหม ทุกงานค่ะใส่วิดีโอได้หมดเลยอยู่ที่เราจะปรับใช้นะคะ หรืออันนี้แน็กก็จะเลือกเป็นงานนำเสนอ เพราะแน็กรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะมีพื้นหลังแบบเก๋ๆมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยสมมติแน็กเลือกอันนี้ เป็นพื้นหลังของแน็ก สิ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือตัวสไลด์มันใช่ไหมคะอาจารย์ ตัวสไลด์แล้วก็ Copy วางได้นะคะ Ctrl C Ctrl V วางได้เลยนะคะ ทีนี้ขอขยายหน้าจอหน่อย ชุบ เห็นไหมคะทำไมภาพเหล่านี้เคลื่อนไหวแล้วจะรู้ได้ไงว่าเคลื่อนไหวกี่วินาทีนะคะ ตรงรูปนี่แน็กใช้รูปไปตัดพื้นหลังจากแอปตัดพื้นหลังมา แต่ไม่จำเป็นนะคะ อาจารย์สามารถเปิดรูปตรงนี้ อัปโหลดสื่อก็คือเอารูปอาจารย์นะคะ เอารูปนักเรียนได้ไหม <laughs> รูปตัวเองมีไหมหารูปตัวเองก่อน ฉันมีรูปฉันไหมนะ เอ๊ะไม่มีรูปเลย สมมติเอารูปแน็กรูปนี้ อันนี้ยังไม่ได้ต่อผมนะคะ รูปมันก็จะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ จะมาเป็นแบบนี้เลย ขยายหน่อย เราก็ไปที่ตรงนี้องค์ประกอบแล้วก็ตัดพื้นหลัง แก้ไขรูปภาพนี่ แล้วก็ตัดพื้นหลัง เห็นไหมเครื่องมือลบพื้นหลัง แล้วก็ ไปปรับแสง ปรับเงา ปรับความสว่างอะไรเงี้ยได้ปกตินะคะ ทีนี้ส่วนสำคัญที่ต้องดูก็คือตรงวิดีโอใช่ไหมคะ ตรงวิดีโอแทรกวิดีโออะไรเงี้ย เนี่ยนะก็จะเอาพื้นหลังที่เขามี เป็นแบบเนี้ย ตรงองค์ประกอบนะคะ ไปพิมพ์คำว่า กรอบ อาจารย์จะเจอแบบนี้ ตรงเนี้ยพื้นที่ที่เป็นรูปแบบภูเขากับท้องฟ้าก็คือแน่ๆแหละใส่รูปได้ เราก็เอาไปวางตรงไหนก็ได้ค่ะ สมมุติแน็กเอามาวางตรงนี้ แล้วแน็กก็ไปลากคลิปของแน็กที่อยู่ตรงนี้มาใส่ ที่แน็กอัปโหลดมานะคะ หรือถ้าอาจารย์ไม่ใส่คลิปของตัวเอง อาจารย์ก็ search หาได้นะคะ เช่นแน็กจะหา การระบายสี แน็กก็พิมพ์คำว่า PAINT เลือกเป็นวิดีโอ มันก็จะมี คลิปมานะคะอ๋อขอโทษค่ะ ไม่ใช่ช่องอัปโหลดนะ ช่ององค์ประกอบนะคะ อาจารย์อยากได้เป็นวิดีโอ อาจารย์ก็ไปติ๊กตรงวิดีโอ ก็จะมีมา สมมุติเราลากไปใส่ อันนี้ 13 วินาที ดูเวลาของเขาด้วยนะคะ เห็นไหมคลิปเราก็จะเล่นแบบนี้ แบบนี้เลย ถ้าเป็นกราฟิกก็คือพวกของตกแต่งกระจุกกระจิก นี่แบบนี้นะคะ ไหนลอง play ดูซิ กด play ข้างบน เอา sorry ตรงนี้คือเป็นเวลาที่รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนเวลาแต่ละสไลด์อาจารย์ก็ดูตรงข้างล่างนี่ เห็นไหมคะ สามารถขยับเวลาได้โดยที่คลิกที่วิดีโอนั้นๆแล้วปรับแต่งได้ อย่างนี้นะคะแน็กก็จะประมาณว่าสไลด์นี้แน็กจะพูดกี่นาทีนะ กี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็อาจารย์สามารถอัดเสียงในนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าแน็กก็อัดข้างนอก เพราะแน็กน่าจะสะดวกกว่า เพราะว่าแบบเสียงจากโทรศัพท์มันชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน็กก็เลยอัดจากข้างนอกนะคะ อัดจาก CapCut อะไรอย่างงี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เซฟเป็น VDO บันทึกเป็น VDO MP4 แล้วก็ใส่ไลน์เราไป แล้วก็เอามาอัดเสียงทีหลังประมาณนี้ค่ะ